สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้ปูกับเคนนะคะกำลังจะออกเดินทางไปหาเห็ดทางอีสตันวอชิงตันนะคะ แต่ตอนนี้ปูกับเคนมันก็คือเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ ก็คือยางรถมอเตอร์โฮมปูแตกนะคะ และตอนนี้ปูกับเคนก็ได้จอดรถอยู่ข้างถนนนะคะ เพื่อที่รอช่างเขามาเปลี่ยนยางให้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ปูอยู่ที่เส้น 405 นะคะเพื่อนๆ แล้วก็รถเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้ปูกับเคนก็ได้แต่นั่งรอจนกว่าช่างเขาจะมาเปลี่ยนยางให้ปูกับเคนนะคะ เดี๋ยวปูจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูตอนที่เขาเปลี่ยนยางนะคะ โชคดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ มันเป็นยางเส้นในนะที่แตกไม่ใช่ยางเส้นนอกนะคะ ก็เลยมียางเส้นนอก ควบคุม control น้ำหนัก ได้อยู่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็โชคดีที่ว่ารถเราไม่เป็นไร เราสามารถควบคุมรถมาจอดข้างทางได้นะคะ ข้างถนนได้นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็คือรอช่างมาดำเนินการเปลี่ยนยางให้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ รถบ้านปูจอดอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือรอเขามาเปลี่ยนเส้น ยางให้นะคะ แล้วดูรถข้างหลังนะคะ เต็มไปหมดเลย เพื่อนๆคะตอนนี้นะคะ รถที่เขาจะมาเอายางเปลี่ยนยางให้กับปูกับเคนนะคะ มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวรอเขาดำเนินการเปลี่ยนนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆคะรถคัน ที่จอดอยู่ที่มีกรวยสีส้มนะคะ นั่นก็คือยางรั่วยางแตกเหมือนรถปูนะคะ รอ ทางร้านเลสคอปนะคะ ไปเปลี่ยนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขามาเปลี่ยนรถปูก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ คนเปลี่ยนยางให้เรานะคะ เขามาคนเดียวนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ช่างได้ทำการถอดยางออกแล้วนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่ายางมันระเบิดเส้นในนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ Yeah, I know. Thank you. <laughs> เพื่อนๆคะตกลงเราเปลี่ยนยางสองเส้นเลยนะคะ เปลี่ยนใหม่เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือ เราไม่ปะนะคะ เพราะว่าเราใช้รถ ในการเดินทาง บ่อยแล้วเราก็แต่ละครั้งที่เราขับนะคะ ก็คือ ระยะทางไกลค่ะ เราก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนเลยนะคะเพื่อนๆ และหลังจากจบทริปที่หาเห็ดที่ปูจะไปวันนี้นะคะ หลังจากกลับมาแล้วปูคง ต้องเปลี่ยนยางหน้าอีกสองแล้วก็ทางด้านฝั่งซ้ายมืออีกสองนะคะ ทั้งหมดเป็นสี่แล้วก็ยางอะไหล่อีกอันหนึ่งนะคะ เป็นห้านะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนยางแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วตอนนี้ช่างเขากำลังเอายางเข้าไปใส่นะคะเพื่อนๆ เอายางเก่าที่ไม่ดีออกแล้วเราก็เอายางใหม่ใส่เข้าไปนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ Race Cop Tire Center นะคะ ใครมีปัญหาเรื่องยางนะคะ ติดต่อ ที่ร้าน ที่ช็อป Race Cop Tire Center ได้นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆล้อข้างหน้านะคะเขาก็จะมีกันนะคะบล็อกไม่ให้รถไหลนะคะ ก่อนที่เขาจะทำการเปลี่ยนยางให้เรานะคะ ทุกอย่างจะต้อง safety นะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ พอเขาล็อก ล้อหน้าเสร็จนะคะ เขาก็จะไปทำการเอาแม่แรงใส่ข้างใต้รถนะคะ แล้วก็ทำการยก แล้วก็เปลี่ยน ยางให้กับทางปูกับเคนนะคะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ ช่างเขาเปลี่ยนให้ เรียบร้อยแล้วนะคะ ดูนะคะ เดี๋ยวเคนบูบอกให้เคนเขาเอาทิปไปให้ช่างนะคะ40เหรียญนะคะ ก็เท่ากับว่า1,200 1,300แล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ชั่วโมงที่เขาออกมาทำงานก็คือ เขาคิดชั่วโมงละ190เหรียญนะคะ ออกมา ข้างนอกแบบนี้นะคะ คนนี้เขาก็ได้ชั่วโมงละ190เหรียญนะคะ แล้วเคนก็ให้ทิปเป็นเงินสดอีกต่างหากนะคะ อีก40เหรียญนะคะ ทั้งหมด คนนี้ก็จะได้230นะคะ ชั่วโมงหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ชั่วโมงละ190เหรียญ ถ้าเขาเกินกว่า1ชั่วโมงเราก็ต้องบวกให้เขาไปนะคะเพื่อนๆ แต่นี่ก็คืออยู่ในประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ เราจะให้เขาเป็นเงินสดอีก40เหรียญนะคะเพื่อนๆ เขาช่วยเรานะคะเขา save เราเราจ่ายเงินเขาแล้วเราก็ให้ค่าสินน้ำใจเขานะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะตอนนี้เราเปลี่ยนยางเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูกับเคนก็กำลังมุ่งหน้าสู่ อีสตันวอชิงตันนะคะ เพื่อที่จะไปหาเห็ดกันต่อค่ะ โอเคค่ะ ขอให้เราเดินทางด้วยความปลอดภัยแคล้วคลาดภยันตรายนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่หาเห็ดนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ เรากำลังขึ้นเขาไปหาเห็ดกันนะคะ เห็ดไฟไหม้นะคะ เห็ดมอเรลป่าไฟไหม้นะคะ นี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่บนยอดเขานะคะ เพื่อนๆดู นี่นะคะ เพื่อนๆคะนี่เราเจอเห็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ นี่อีกดอกค่ะ เพื่อนๆคะเราเจอเห็ดกลุ่มนี้นะคะ ใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวขอเวลาปูตัดกันนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นกลุ่มเลยนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ ใหญ่มาก นี่ค่ะ ว้าว โอเคหาต่อนะคะ เพื่อนๆคะปูเจอดอกนี้นะคะ แล้วก็นี่นะคะ นี่นะคะเพื่อนๆ แล้วก็นี่อีกนะคะเพื่อนๆเต็มเลยค่ะ นี่นะคะ มองเห็นไหม5 ดอก โอ้ แล้วก็นี่อีกนะคะ นี่อีกสอง ไม่ใช่สิสาม โอ้ แป๊บ เพื่อนๆคะนี่อีกสองดอกใหญ่นะคะ เยอะเลยค่ะ นี่นะคะ ขอตัดรากทิ้งอีกหน่อยนึง แล้วก็นี่นะคะ เป็นสายเลยค่ะเพื่อนๆ ใกล้ๆกันอีกนะคะ ขึ้นมาหน่อยนึง นี่อีกนะคะ
I got two.
โอเค
Big or small? Medium?
น้ำมูกไหล โอ้ ลืมโชว์ขอโทษทีเพื่อนๆ นี่อีกนะคะใกล้ๆกัน ไหนเห็นไหม ก็ต้องมาทางนี้อีกนะคะ อีกดอกหนึ่ง อยู่ในรูนะคะ โอ๊ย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  เข้าไปในรูนั่น โอเค เพื่อนๆดูดอกนี้นะคะ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ มันเยอะค่ะเพื่อนๆเยอะมากเลย แล้วก็นี่อีกนะคะมันขึ้นเต็มไปหมดเลย โอ้ย นี่ เดี๋ยวปูให้เพื่อนๆดูนะจะแป๊บหนึ่ง มันฮารูฮาลาต้องรีบเก็บนะคะเพื่อนๆ เพราะเวลามันจะ ไม่ทัน Yeah,
Tell me.
โอเค จะไม่ โอเค โอเคแล้วก็ นี่อีกนะคะเพื่อนๆ เต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆนู่น แล้วก็นี่อีกนะคะ เป็นสาย
Careful, careful, they're everywhere.
นี่ บรรยากาศ ป่าไฟไหม้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเห็ดมอเรลป่าไฟไหม้นะคะเพื่อนๆ ไม่ได้เป็นป่าจาก ธรรมชาตินะคะ อันนี้เป็นที่ใหม่นะคะก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะนั่นนะคะ ข้างล่างปู เดินขึ้นมากันนะคะ จากข้างล่างปีนขึ้นมาบนยอดเขานะคะ ดูนะคะ มองจากตรงนี้มันเหมือน ไม่ชันนะคะ แต่ว่าเดินขึ้นมามันชันมากค่ะเพื่อนๆเป็นหุบเขานะคะ ที่ปูมาหาเห็ดกัน นี่นะคะ มันเป็นป่าไฟไหม้ที่ปูบอกเพื่อนๆ โอ้เสียงหอบปูนะคะ มันเหนื่อยมาก ดูนะคะเพื่อนๆมันชัน มันไม่ใช่มองอย่างนี้นะคะ มันมอง ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆมันดิฟนะคะ ฝั่งนี้ปูยังไม่ได้ลงนะ ปูลงอีกฝั่งนึงที่ปูถ่ายเพื่อนๆดูครั้งแรก แล้วดูนะคะมันหุบเขา ป่าไฟไหม้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะ เดินลงเขากันแล้วค่ะ เดินลงเขาอีกนะคะ เดินขึ้นเขาเพื่อจะหาทางออก แล้วก็เดินลงเขาเพื่อจะไปหารถนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆ morel ที่ปูหากันได้นะคะ นี่ครึ่งตะกร้า แล้วนี่อีกกล่องหนึ่งแล้วก็นั่นอีกถุงหนึ่งนะคะ นี่ถุง เดี๋ยวปูจะโหให้เพื่อนๆดูนะคะนี่ค่ะเขียนโหดิ Oh my goodness นี่นะคะเพื่อนๆ morel
So many morels.
Yeah, so many morel นะคะเพื่อนๆ